สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีเรื่อง ที่เร่งด่วนที่เราต้องพูดคุยกันนะครับในวันอาทิตย์นะครับผม <coughs> สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับ อันนี้เรื่องนี้อาทิตย์นี้ 5 คนแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องฟังนะครับว่าการไลฟ์สดเรื่องนี้สำคัญมากครับ มาฟังกันครับผม โอเค FC <coughs> เดี๋ยวนะครับ โอเค คืออย่างนี้ FC ครับ ตอนนี้ผมได้แจ้งหลาย ๆ เรื่องตอนอาทิตย์ที่แล้วผมได้ไลฟ์สดไปครั้งหนึ่งเกี่ยวกับ หรือก่อนที่ผมอยู่สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมกับทนายความ แล้วก็มีภรรยาท่านหนึ่งที่ไม่รู้ภาษา แล้วก็ไม่รู้อะไรต่างๆ แล้วเพื่อมาทำเกี่ยวเอกสารให้เขามีเงินมีบ้านอะไรต่างๆ ให้ใช่ไหมแล้วภรรยาปัญหาคือภาษาไม่ได้ นะครับ ภาษาไม่ได้นะครับ แล้วก็ให้ทางหน่วยข้าราชการนะครับ มาดูแลให้ จุดนี้นะครับ ถามว่าสำหรับคนสวิสน่ะคนต่างประเทศดีไหมดี แต่ผลเสียคืออะไร FC ผลเสียคือว่าเขานะครับผม เขาจะดูแลการเงินหมด เขาจะให้คุณประมาณ 1,000 แฟรงค์หรือ 1,000 ยูโรในการกินอยู่ของคุณ แต่ที่เหลือคุณอยากเอาสามีกลับเมืองไทยแบบถาวรคุณอยากจะขายบ้าน คุณอยากทำนู่นที่นี่ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะขายได้ เพราะว่าอะไร เพราะ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศส่วนมากจะเชื่อเพื่อนของสามี นะช่วยเพื่อนของสามีเมื่อสามีบอกเดี๋ยวเธอทำตามของเธอทำตามเพื่อนฉันนะเพื่อนฉันจัดการให้ คุณระวัง เพราะคนไทยส่วนมากเมื่อสามีแก่แล้วอยากจะกลับเมืองไทยแบบถาวรอย่างน้อยไปตายที่เมืองไทยดีกว่าอย่างน้อยมีความสุขด้วยกันยังมีคนดูแล เพราะว่าหนึ่งสาวไทยที่มีอายุแล้วนะครับ60 กว่าพูดภาษาไม่ได้ สองเอกสารก็อ่านไม่เป็น ข้อนี้คือสำคัญที่สุดคือ ข้อนี้คนไทยที่ไม่สามารถอ่านได้พูดได้เนี่ยข้อนี้เขาจะเป็นหลักเลย แต่สามารถแก้ปัญหาได้ไหม แก้ได้ครับ FC แก้ได้ทำไมเขาคิดอย่างนี้ล่ะ <coughs> ทำไมเขาคิดอย่างนี้เพราะอะไรทางศาลออกศาลมาว่าห้ามเอาสามีกลับไปอยู่เมืองไทยถาวรนะถ้าไปเขาตายอย่างนี้เพราะฝรั่งเขาช่วยเหลือกันอยู่แล้ว แล้วทาง หน่วยข้าราชการเขาบอกโอเคปีนี้ฉันเอากี่ปีนี้ฉันเอา 2%นะเงินทุกอย่าง แล้วก็จะเอากับถ้าสามีของเธอเสียชีวิตจะเอา 5%เอานู่นเอานี่ต่าง แล้วเขาก็บล็อกเงินทุกอย่างหมดเลย อันนี้ FC ต้องเข้าใจนะ ข้อควรระวังเนี่ยผมจะอ่านข้อมูลให้ฟังครับ ปัญหาหลักที่สาวไทยที่อยู่ต่างประเทศ เผชิญเมื่อสามีเสียชีวิตและหน่วยข้าราชการในประเทศนั้นๆ เข้ามาบีบ ดำเนินการ สาเหตุที่ร่วมสาเหตุคือดังนี้ก็คือหมายเหตุนะครับผม ควบคุมการกฎหมายก็คือควบคุมอะไรทุกอย่างของคุณของสามีเขามีเช่นมีบ้านมีทรัพย์สินเงินทองมีเงินมรดกต่างๆเข้าควบคุมเลย ประเทศโซนยุโรปและสวิตเซอร์แลนด์นะครับมีกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิ์ของคู่สมรสที่ทายาทในเรื่องสมรสสิ้นและมรดกที่ผู้เสียชีวิตไม่มีการจัด เรื่องนี้ไว้ล่วงหน้า เช่น ไม่มีพินัยกรรม เข้าใจอย่าง FC ไม่มีพินัยกรรม แล้วปัญหาหลักคนไทยก็คือว่าเดี๋ยวหลวงมาช่วยแล้วดีแล้วแต่มีผลเสียก็คือว่าเขาจะดูแลทุกอย่าง คุณจะเอาเงินออกไม่ได้นะครับ ฟังต่อ หากผู้เสียชีวิต มีหนี้สินหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของการตรวจสอบ มีการแบ่งหนี้หรือทรัพย์สินถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่เพื่อป้องกันการขัดแย้งในอนาคตคือเขาเข้ามาช่วยทุกสิ่งอย่างหมดเลยตัวนี้เขามาช่วยหมดเลยทางรัฐบาลนะเขามาช่วยสมมติว่าสามีเขามีเงินเยอะสักล้าน2 ล้านแฟรงก์อ่ะยูโรเขาบล็อกทุกอย่างเลยคุณไม่มีนะคุณไม่สามารถนะเขาจะให้คุณเดือนประมาณ 1,000 ยูโร 2,000 1,500 แล้วแต่คุณที่กินอยู่นะทางรัฐบาลจะยึดทุกอย่างหมดคือไม่ยึดหรอกแต่ว่าเขาดูแลทุกอย่าง นะครับผม โอเค การตรวจสอบประโยชน์นะครับผมในกรณีของอำนาจของ pension ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องรอให้เขาตายก่อนจากนั้นปุ๊บภรรยาเป็นคนได้แน่นอนเป็นได้อยู่แล้วนะครับผม ภรรยาเป็นคนได้อยู่แล้ว เนาะ ต่อไปนะ ข้อกฎหมายของครอบครัว เข้มงวดนะครับในกรณีนะครับหน่วย งานผู้มอบอำนาจผมฝ่ายหญิงก็คือว่าสมมติว่าคุณไปเซ็นแล้วว่าให้หน่วยข้าราชการดูแลนะครับผม อาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากการครอบครัวของสามีหรือเกิดการพิพากษเรื่องจากทรัพย์สินเงินทองต่างๆก็คือทางรัฐบาลหรือทางหน่วยข้าราชการเขาจัดการทุกอย่างหมดเลย อันนี้เข้าใจใช่ไหม จัดทุกอย่างหมดเลย การดูแลผู้ย่อมเยาว์ก็คือเด็กนะฮะหากมีบุตรนะครับหรือผู้เยาว์ในครอบครัวหน่วยงานต้องการให้มั่นใจว่าการดูแลเป็นไปอย่างเหมาะสมไหมเพราะแม่บางคนไม่รู้ภาษารู้ภาษาปูปูปาปาไม่สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้นี่คือปัญหาหลักของคนไทยที่อยู่ต่างแดน นะครับผมปัญหาหลักเลย ผลเสียที่อาจเกิดขึ้น FC ผลเสียที่อาจเกิดขึ้น ผลเสียก็คือว่าระบบที่เคร่งครัดในเวลานานก็คือจนสามีคนตาย ทางรัฐบาลจะมาดูแลหมดเลยทาง Sozialhilfe หรือทาง Beistand เข้ามาดูแลทุกอย่างอันนี้เขาดูแลหมดเลย การที่หน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ จัดมรดกหรือบรรณาล่าช้าโดยเฉพาะการต้องผ่าน หน่วยข้าราชการต่างๆต้องผ่านเขาหมดก่อน การสูญเสียและบางประการมีอะไรบ้างฝ่ายหญิงไม่มีนะ สภานะในการกฎหมาย ดังเช่นไม่มีธรรมรสไม่มีตามกฎหมายไม่มีพิธีกรรมเนี่ยอันนี้คุณทำอะไรไม่ได้เลย คุณเป็นแม่แฟนเฉยๆคุณทำอะไรไม่ได้เลย ข้อ คัดแยกครอบครัวก็คือว่าเขาจะดูการครอบครัวว่าใครเป็นคนไหนกันแล้วครอบครัวจะมาดูแลทุกอย่างญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตนะเข้ามามีสิทธิ์ในการจัดการมรดกทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมานี่คือปัญหาหลัก ข้อ 4 การตรวจสอบนะครับการตรวจสอบนะครับผม เข้มงวดหน่วยข้าราชการ มองว่าสาวไทยมองว่าบางคนนะเดี๋ยวมานั่นอีกอะ เมื่อเข้ามาอยู่ต้องการมีผลประโยชน์แค่การเงินเท่านั้น เช่นการแต่งงานเพื่อย้ายถิ่นฐานหรือ หลีกเลี่ยงทางภาษีเช่นคุณโอนเงินประเทศไทยหมดเลยอันนี้สาวไทยต้องระวัง ผลกระทบทางด้านจิตใจ การที่ต้องการ เผชิญกับกระบวนการกฎหมายที่ซับซ้อนดังกล่าวนั้นนะครับผมหน่วยข้าราชการอาจทำให้เกิดความเคร่งครัดเครียดคือคนที่เป็นภรรยาเครียดทำอะไรไม่ได้เลยทุกอย่างนี่คือปัญหา อันเนี้ยสาวไทยต้องระวังไม่ใช่ว่าตอนนี้ทำไมต้องแก้ปัญหา แก้ปัญหาคืออะไรวิธีการแก้ปัญหา นะครับผม 1เตรียมเอกสารให้ครบถ้วน 2เช่นทะเบียนสมรสทะเบียนสมรสอะไรต่างๆพินัยกรรมต้องมีปรึกษาทนายความอันนี้ FC บางคนไม่เคยทำเลย เมื่อไม่เคยทำเรียบร้อยนะครับ FC นะครับเมื่อไม่เคยทำมันก็มีปัญหาเกิดขึ้น ครับ ปัญหาเกิดขึ้นถ้าคุณไม่เคยทำ เช่นเหมือนครั้งที่แล้วผมไลฟ์สดไปก็มีทนายความปาทริกที่อยู่นั่นด้วยแล้วก็ผมด้วยไลฟ์สดที่สวิตเซอร์แลนด์ไปก็เหมือนกันนี่มา 3-4 คนแล้วในประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วประเทศเยอรมันออสเตรเลียก็มา เพราะว่าสาวไทยไม่ได้เรียนหนังสือเลย ก็ไปเชื่อเพื่อนแล้วก็มีอะไรก็เซ็นตลอดพอตอนนี้ทางหน่วยข้าราชการเข้ามาเดินเรื่องแล้วสามารถขึ้นศาลได้ไหมขึ้นได้เราน่ะได้เตรียมเอกสารเราได้เตรียมทนายความว่าสมมติว่าสามีคุณเสียชีวิตน่ะเราสามารถเดินเรื่องให้คุณการค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับให้หมดเลยทุกอย่างหมดเลยการค่าใช้จ่ายมีใบเสร็จอะไรเราสามารถตรวจสอบให้ได้อันนี้ป้าต้องจ่ายนะอันนี้ป้าต้องจ่ายนะอันนี้ป้าเราสามารถทำให้ได้ประเทศเยอรมนีหรือประเทศสวิตเซอร์แลนด์เราสามารถทำได้อันนี้เพื่อป้องกันจุดนี้โดยเฉพาะ ครับผม จุดนี้โดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้น FC หลายๆท่านถ้าสามีเสียชีวิตนะครับผมถ้ายังไม่ทำพินัยกรรม สามารถติดต่อหาผมได้ ผมมีทนายความที่ต่างประเทศทนายความที่ประเทศไทยทำได้แต่คนไทยบางคนเชื่อเพื่อนไม่ต้องทำหรอกเสียดายเงินเฮ้ยมึงไม่ต้องทำหรอกผลสุดท้ายปุ๊บเมื่อไม่ทำแล้วเนี่ยมันก็เกิดปัญหาตามนี้ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ตามมาก็คือรัฐบาลหรือหน่วยข้าราชการมายึดทุกอย่างไม่ยึดหรอกคือเข้ามาดูแลทุกอย่างจนสามีคุณตาย นี่คือปัญหาหลักของสาวไทยที่ไม่รู้ภาษา พูดได้แค่ภาษาผัวเมีย พูดได้แค่ประมาณนี้ประมาณนี้นะปากใหญ่รู้ไปหมดผลสุดท้ายปุ๊บเพื่อนบอกมึงก็ให้เพื่อนให้รัฐบาลดูแลไปเลยแต่คุณมีเงินไหมมีเงินคุณมีอะไรต่างๆไหมมีเขาก็ยึดสิครับเขาก็เก็บไว้ของเขานะครับแต่คุณไม่สามารถออกไปได้เขาป้องกันว่าคุณจะโอนเงินไปได้ไหมเขาป้องกันว่าคุณจะทำอะไรกับสามีไหมสมมติว่าคุณอยากสามีคุณอยากกลับเมืองไทยบอกฉันไม่อยู่ที่นี่ลำบากไปอยู่เมืองไทยมีคนดูแลก็ยังไปได้เพราะฉะนั้นตัวเลือกคือทางเราคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์และทีมงานที่ต่างประเทศเยอรมนีกับสวิตเซอร์แลนด์ ที่เราสามารถเดินเรื่องนี้ให้ทนายความจัดการหรือทีมงานผมที่เป็นตัวแทนอยู่ที่นั่นก็ได้ อันนี้สามารถทำได้ สามารถทำได้ อันนี้ทำได้เลย เคลียร์ไหม FC นี่คือความรู้แล้วและตอนนี้วันอาทิตย์นี้5คนแล้วที่สามีเสียชีวิตแล้วกลับกลายว่าผมไลฟ์สดไปนะผมไลฟ์สดไปใช่ไหมครับผมแล้วบางคนก็โทรมาคุณชัยมีปัญหาเรื่องนี้หมดเลยแล้วผมถามว่าไปฟังใครอ๋อเพื่อนของสามีทำให้อ่ะแล้วคุณรู้ไหมเอกสารคืออะไรบ้างไม่รู้ค่ะแล้วคุณเซ็นไปทำไม คุณเซ็นไปทำไม ก็ไม่รู้ก็นี่ไงผลกรรมที่คุณจะไม่รู้ผมบอกทุกครั้งว่าถ้าคุณจะเซ็นคุณต้องอ่านให้รอบคอบแต่มีคนไทยนะคนไทยไปแปลอ่ะแล้วคนไทยแปลเข้าไปเซ็นชื่อไหมก็ไม่เซ็น ทำไมคุณเอาคนไทยที่ไม่รู้ตาสีตาสางแค่พูดได้ไปแปลให้คุณต้องหาคนสักคนหนึ่งมาจากหน่วยงานที่แปลภาษาไปด้วย เขาจะแปลชัดเจนแต่คุณเอาใครไม่รู้ไปเนี่ยคือความมักง่ายของบางคนไทยบางคนที่ต่างประเทศ ไม่อยากจะจ่ายกูไม่อยากจะจ่ายกูอยากได้ของฟรีผลสุดท้ายเป็นไงยึดหมดเลย คุณชัยคะ จะทำไงดีคะคุณชัยคะจะแก้ปัญหาดีใครคุณชัยจะทำไงต่อมันก็ต้องดูว่าจะขึ้นศาลยังไงต้องดูว่าทนายความจะสู้ได้ไหม50-50 ผมไม่รับประกัน ผมก็พูด ตอนนี้ก็50-50แต่จริงๆอ่ะก่อนที่สามีของเสียชีวิตน่ะน่าจะทำพินัยกรรมว่าบุคคลคนที่ดูแลก็คือภรรยาดูแลผู้เดียว จะเป็นชั้นตอนแก่เสียชีวิตอะไรต่างๆเป็นของภรรยาที่ดูแลหมดเลยต้องมีพินัยกรรม FC ผลสุดท้ายเป็นไงอ่ะไม่ฟังไม่รู้ผมพูดปากจะฉีกผลสุดท้ายก็ไม่สนใจ ใช่ไหมไม่สนใจในจุดนี้ไม่สนใจในจุดนี้ไม่สนใจในจุดนี้ เป็นไงบ้าง นี่คือปัญหาหลักเลย FC นี่คือปัญหาหลักของคนไทยบางคนที่คิดว่ากูไม่อยากจะจ่ายให้หน่วยข้าราชการทำไปเถอะและไอ้เพื่อนของคุณนะที่บอกว่าให้หน่วยข้าราชการทำมันดีสำหรับเขาเขาไม่ต้องมายุ่งกับคุณแต่มันแย่สำหรับคุณเพราะคุณจะได้เงินจากรัฐบาลเป็นรายเดือนจุดๆๆถ้าคุณรับได้ก็โอเคแต่บางคนเขารับไม่ได้บางคนรับได้โอเคคุณก็อยู่ไปอยู่งั้นไปจนสามีคุณตายแต่บางคนรับไม่ได้คุณก็ซวยไป อันนี้เรื่องใหญ่เลยที่คนไทย ที่อยู่ต่างประเทศต้องรู้ข้อมูลนี้ ต้องรู้ข้อมูลนี้เรื่องใหญ่เลย FC ฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องมารู้ข้อมูลนี้ว่าถ้าสามีเราไม่ไหวแล้วหรือพิการหรือว่าเป็นอัลไซเมอร์เป็นต่างต้องให้สามีทำพินัยกรรมก่อนล่วงหน้าว่าใครดูแลก็คือภรรยาเป็นคนดูแลแต่ถ้าไม่มีพินัยกรรมในการหรือจะเขียนจดหมายฉบับหนึ่งผมร่างให้ก็ได้นะร่างให้ก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะร่างให้แล้วขอให้สามีเขียนตามที่ผมเขียนไว้ ล่วงหน้าว่าเป็นไงบ้างจากนั้นคุณเขียนตาม ได้ นะครับผมอย่างน้อยต้องมีลายเซ็นเขาอย่างน้อยไอเอกสารตัวนี้มันสามารถป้องกันคุณได้ แต่สำคัญที่สุดคนไทยน่ะ ไม่เชื่อมั่นตัวเอง ไปเชื่อตาสีตาสารใครไม่รู้เชื่อเพื่อน ฉันมีปัญหาเรื่องนี้ฉันมีปัญหาเรื่องนี้เพื่อนช่วยได้ไหมฉันมีปัญหาเรื่องนี้เพื่อนช่วยได้ไหมฉันมีปัญหาเรื่องนี้เพื่อนช่วยได้ไหมทุกอย่างให้เพื่อนช่วยหมดแต่คุณไม่พยายามที่จะกระตือรือร้นเองปิดหูปิดตาให้คนอื่นช่วยแล้วคนไทยเขาอ่านภาษาเป็นไหมก็ไม่เป็น คุณต้องหาคนที่รู้ผลสุดท้ายปุ๊บไอ้คนที่อยากจะช่วยก็ทำอะไรไม่เป็น ผลสุดท้ายเอาเงินไปยืมอีกแล้วไม่คืนให้อีก โอ้คุณ นี่คือหลักใหญ่เลยที่ FC หลายๆคนต้องรู้ว่าถ้าสามีตัวเองก่อนที่จะไม่สบายไปคุยกับสามีเลยตอนนี้ไปคุยกับสามีเลยว่าจะทำไงดีคะ สามีเนี่ยมันมีเคสหลายๆอย่างเราทำพินัยกรรมได้ยังเราต้องทำพินัยกรรมนะถ้าสมมติเธอไม่สบายขึ้นมาปุ๊บทางรัฐบาลหรือลูกของเธอมาเขามาแย่งฉันว่าฉันไม่ต้องดูแลสามีนะจะมีคนมาทำความสะอาดที่บ้านจะมีคนมาทำความสะอาดแล้วเช็ดขี้เยี่ยวให้ต่างๆแล้วคุณเป็นเมียภาษาอะไรทำอะไรไม่ได้เหรอ รู้ไหม ทางนู้นเขาคิดว่าไงบ้าง <coughs> ทางนู้นนะ เขาคิดว่าคุณมาแสวงหาเงินกับสามีคุณเท่านั้นเอง ฝรั่งบางคนก็คิดดีแต่บางคนไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาคิดว่าเขาเมียคนไทยที่อยู่ต่างประเทศบางคนก็ทำเสียเป็นหมาเน่าเป็นเนื้อเน่าเป็นโคลนเป็นดินเลอะเทอะหมดเลยเพราะอะไรเพราะคนไทยบางคนมันทำจริงเราจะโทษเขาไม่ได้ คนไทยบางคนอยู่โซนยุโรปกูไม่สนใจกูสนใจเงินอย่างเดียวมึงเอาเงินกูมา นี่คือปัญหาอะไรของคนไทยฝรั่งรู้แล้วมันก็เลยมันจะจดทุกวันไว้เพื่อป้องกันอะไรป้องกันคนไทยที่จะมาแสวงหาเงินเท่านั้นเองมาอยู่เพื่ออะไรอ่ะ มาอยู่เพื่ออะไรถูกต้องไหม มาอยู่เพื่ออะไร นี่คือปัญหาหลักของคนไทยที่อยู่ต่างประเทศคุณมาอยู่ต่างประเทศคุณต้องเรียนรู้ภาษาคุณต้องเข้าใจกันภาษาถ้าคุณมีลูกคุณต้องเรียนรู้ให้มากๆไม่ใช่ขี้เกียจ บางคนก็ขี้เกียจไม่รู้กูไม่เอาไม่เรียนรู้อยากจะมาหาผัวฝรั่งเดียวกูไม่สนใจกูอยากหาเงิน คุณต้องมีความรู้ หาเงินถูกต้องไหมถูกต้องแต่คุณต้องหาความรู้ด้วยใส่ตัวเองว่าถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วมันอยู่ไม่ได้แล้วทางรัฐบาลมาดูแลสามีคุณอ่ะคุณก็เสร็จเหมือนกันก็คือทางรัฐบาลดูแลทุกอย่างหมดเลย นี่คือปัญหา โอเคไหมครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆจากคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์วันนี้วันอาทิตย์นะครับเก็บไปทบทวนเป็นความรู้แล้วคนไหนที่ยังไม่ติดตามคุณชัยกรุณาติดตามคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ด้วยครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังแล้วก็สวัสดีครับ